สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ชุคูทุกคน
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เขาก็ยังอยู่คู่อะเนาะอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คือก้าวเนาะ
เออ
ขันดินน้ำข่อยอยู่ตะคั่วได้หรอ
อืมตอนนี้ครับจีลาบลาบเนื้อเนื้อแบะเนาะซีนแบะเนาะ
ให้คนไทยกิน
สู่สู่พวกเพิ่นกินเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากกินแบบลาบลาบเลือดนะนะ
แบบเดือดด้าวอะ
ลาบแบบแบบใส่เลือดนะนะพี่น้องแบบแบบลาบง้อนั่นแหละ เอาก็เลยเชียดแบบแบบพังไทยนี่ ปกติแบบพังลาวเขาสีใส่แบบ เขาสีซอยแบบ ตอนใหญ่ๆเนาะ
ช่อยมา
เออซอยแบบมาเพี้ยว่าซะแต่ว่าแบบสูตรไทยนี่เขาสีแบบผักมนๆแต่ก็ใส่เลือดเนาะเออเขาสีเฮ็ดเฮ็ดแบบเอาสูตรไทยซะเนาะเฮ็ดแบบสูตรไทยให้คนไทยกินเนาะเอาใจคนไทยเนาะอืมพี่น้องมื้อนี้เอาผัก เอาซ้ำแบบ เอาน้อยหนึงเนี่ยพี่น้องเอาซ้ำเพิ่นกินเนี่ยเนาะ ซ้ำผู้ชายกิน
เออน้อยหนึ่ง
เพราะว่า ผู้หญิงเพิ่นบ่กินเนาะผู้หญิงเพิ่นบ่กินพี่น้องเพิ่นกินแต่ผู้ชาย
ผู้หญิงเพิ่นสิกินเนียนมะเขือ
เพิ่นจะกินเพิ่นจะกิน
เออ
อันนั้นปิ้งเขียด
ปิ้งเขียด เนียนมะเขือตำบักถั่วเนาะ
เออตำบักถั่วเออเพราะว่าเพิ่นบ่กินแบะเนาะสิกินแต่อันนั้นผู้ชายเนาะ
เฮ็ดอาหารเสริม แม่
เอาได้แดดแล้วนี่
ก็เลยสิลาบลาบแบบใส่เลือดนั่นแหละพี่น้องก็เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศในครัวเนาะพี่น้องกำลังเห็ดกินแบบสรุสบลูมุนอยู่เนาะสรุมุนว่าซั่นเนาะ
จุลมุนมึงไง
เออ
สารวุนสารวนสบายดีเด้อพี่น้อง
สารบุญเออสารบุญอยู่พี่น้องเนาะ โอ้เคยเห็นหน้าเห็นตาเนาะพี่เนาะ
โอ้ย ข่อยบ่เฮ็ดเจ้าข่อยมาแต่ดนน่ะ
มึงมาได้ใช่ปะมาได้ใช่
มาแต่สะพายข่อยบ่เฮ็ดเจ้า
เนี่ยสารบุญอยู่พี่น้องเอ้ย
ป้า
เบิ่งแหน่สิ
ปู
ผู้
ของกินเรือเพชร
มาเห็ดหลายแท้พุ่นโอ้
บ่มันอันนี้ได้ตัว
เป็ดสองตัว
เพิ่นบ่ละนะ
ก็หนึ่งเป็ดปีก
เห็ดหลายโพดล่ะ
บ่ได้ละเพราะว่า เฮ็ดเลย เออบ่ได้ละคันดาเขาสิกินได้กว่านี้
อืม
บอก
เออคันดาเขาสิมากินกลัวคนไทยน่ะ
กูบ่จัก
เขาบ่ได้มากินปี
เออปิ้งเบิดบ่ฮะ
ปิ้งก็โตเหรอ
<laughs> มันบ่คัก
นะหน่อยว่าละมากินปีงถาปีงปีง
บ่คิดว่ามันง่าย
ลาบนั่นนะลาบแล้วก็ต้ม
ลาบกับต้มเข้ามากิน
อืมแซ่บ
แซ่บ
สบายดีลูกสบายดี
เขาว่าจะปิ้งเป็ดนะปีกเป็ด
เออ
อ๋อเอาออกลูก
ใช้ใช้อาแป้งดิ
ใช้อาแปงนี่ใส่
ใช้อาแป้งดิ
ใช้อาแปง
ใช้เออหุ่นจักเสยเออ
ติดจ้าเน็ตก็เอา
อืม หุ่นจักบ่เอ้า
อาซื้อยังให้แน่
อาซื้อยังไงเนี่ยเอ้า
ซื้อหมาฝรั่งให้
เออ เออบ่จื้อบ่
เราไปซื้อหมาฝรั่งก็ฝากอาให้นี่
สารมุนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะหน่อยเขาสิเฮ็ดลาบเลือดให้สู้เพิ่นกินเนาะลาบเลือดกับแบบมาเพียแบบลาวๆเนาะให้เพิ่นสู้เพิ่นกินเนาะว่าเพิ่นสิกินอยู่บ่เนาะพี่น้องอันนี้หิวข้าวมาบ่
บ่งงว่ามันแม่นเป็ดดาดหรือเป็ดอัน
ฮะ
เป็ดพันธุ์หรือเป็ดดาดวะมากิน
ทักแล้ว
ปีกมันมันมีเป็ดพันธุ์กับเป็ดอันนี้
อีกเป็ดพันธุ์หน่อย
เห็นแต่ปีกปีกเป็ดปีกเป็ดซื้อมาแต่ปีกมันมา
อ๋อ
ไปซื้อปีกมันมานะ
แต่ว่าเจ้าสิลาเป็ดเฮ็ดเจ้าคั่วมื้อเช้านะฮะ
อยากมันยาก
นี่แหละพี่น้องในบรรยากาศเนาะตอนนี้เรายังแต่งอยู่ครัวกินอยู่ ตอนนี้เราสิเฮ็ดลาบลาบแบะเนาะ
อืม
พี่น้อง
นี่เด้นี่
สิมีมาเพียนำมาเพียนำ
มักข้าอ่อน
ซอยแหลบๆบ่ได้ซอยจะได้จำนี้ก็ได้ดอก
เออซอยแบบ มีมีผักกระแยงแห้งหรือเปล่า
มี
เออซอย
อันนี้คือข่าแล้วเนาะสิเอาแต่หน้ามันเนาะข่า
ปั่นลงใส่นี่เด้ให้มันหด
อะพักกันยังเห็นอยู่ใช่ปะเออเข้าใจพักกันยังเห็นเนาะ
ตัวนี้สิลาบเลือดได้ตัวนี้ลาบลาบลาบให้เขากิน
มันอย่างขันเออขัน
ขันเลยเนาะ
แม่นมันบ่ติดเครื่อง
ตัว ตัวนี้อาจสิใส่สีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดก่อนก็ได้
ว่าใส่สีเลย ใส่ขาวดำเนาะ
มันขันแล้วมันก็ปรุงเท่านั้นมันปรุงดาบเรือ
ปรุงลาบเลือดเนาะ
ไม่ใช่ปลาแหลบ้าน
อืม
มันสิบ่ติดบ่เฮ้ย
มันมัน
บ่
มันสีโพดบ่
สิใส่ขาวดำเลย
ตอบได้คนเคย
ตัวนี้ใส่ขาวดำเลย
เออ ใส่ขาวดำเอา
อืมข่าวออกลาย
อ่า
ขันเลือด
อยู่เว้ย
บ่อยากให้เห็นสภาพพี่น้องเอ้ยแดงเป็นแดงบ่อยากให้ว่า
ดำ
แซ่บบ่ไปกินไป
บรรยากาศพี่น้อง
มันใส่หม้อแล้วบ่นี่ไว้
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่
เย็นเกิน
ใส่แล้วก็ปรุงลงเลยบ่
น้อง
ใช่แล้วก็ปรุงเลยได้นี่
เออผักบัวปิดใส่เลย
เออมันสกเด็กหวานเหรอ
หวานเหรอ
เนาะ
บ้านเขาเอิ้นลาบเลือด
บ่เพียเด้จงเอานี่
เป็นยังหัวใจสม
บ่ถ้ามัน
เอาแดกออก
พวกของเนาะ
ออกออกออกกล่องไทยได้อันนั้นก็ไทยนะสิกล่องก็ได้อันมันโขกโคตร
เออ
ถึงมาถ่ายก่อนแล้วนี่เดี๋ยว
เลือด
กล่องมาใส่กันได้
เลือดมันสิหอมเหมือนนั้น
แล้วบ่บ่เอว่าเลย
ออกมาที่จะมาโดนทุกอย่าง
พี่ลงเนี่ยแม่นเหรอ
หอมหัวสิไข่
มุมนี้เขาถ่าย
ขันหัวจะไข่ใส่
คนเนาะคนก้อยปีนเนาะ
ให้มันหอมๆ
มุมไหนเขาถ่ายขัดขัดเรือ
มาเพียมาเพียมาเพียแวะ
โอ้ยสีดำเลือด้เนาะ
โอ ตัวนี้
บ่ถ่ายหรอกก่อน
ป้าน่ากินเอาไปโป้งไว้โต๊ะนอกค่ะโป้งไว้โต๊ะมันยังจะ
บ่แล้วบ่
นี่นี่นี่ตัว
ตักบาทเดียว
ตั้งลานกกอกว่ะ
กระทายน้องสาวแล้ว
พ่อแล้วพ่อแล้วนอนพ่อแล้ว
เด้เดี๋ยวขาวๆหันหัวล่างแล้วเหรอ
น้ำข่าอะไรนี่พี่น้อง
นี่บ่
เออหันแหละบ่หันขาวใหญ่หัน
ได้ไหมเนี่ย
เออข้าวใหญ่เออ
เออหันแหละวิธี
เขาบ่มีบ่
เออ
เออหันแหละ
โอ้ยคักได้กันสนอน
มักน้ำข่าเนาะ
มังลำคาอะไรเขาท่านเดี๋ยวมันเด้งแล้วเขาเอาน้ำเพียงใส่
อืม
เออ
อืมจน บ่อยากให้ว่าพี่น้องก็คมแดงเนาะขันซึ่งไข่
เปียดขาวดำ
ขาวดำใส่เพียก่อนเนาะใส่เพียลองกันเถอะพอวะ
อะถูกก็บ่เห็น
อีหยัง
ข้าวหอมป่น
เป็นตะกินอยู่บ่ได้เนาะ
เป็นเมาแล้วมันกินอยู่หรอกเว้ย
พ่อก่อนถ้าอยากมันพุก
ฮะ
อืม
เนื้อแบะนี่มันเป็นเนื้องัวเนื้อควายนั่นนี่
กันเนื้องัวเนื้อควายมั่นใจดอกเนาะบ่
อืมเดี๋ยวปรุงก่อนอ่ามันมาอะไร
มึงใส่ตีไข่เลยที่เรา
ฮะข้าวคั่ว
เนี่ยนี่ก็ได้คือกัน
มันอย่างดำโพดข้าวคั่ว
อันนี้เพื่อนมึงข้าวแล้วก็กลัวเนาะ
พอดีหมดแล้วนะอันนี้ซิงไข่พี่น้องเอ้ยรับความข้าวเนาะเป็นงัว
ใส่ใบกูดมึงว่า
อยากให้มันแซ่บๆมันต้องใส่เป็นงัวหลายๆพอเลยพี่น้องเอ้ยอืมเอาเลือดใส่ก่อนดิ
บ่คักคือตัวนี้
เอาให้พอแล้วซีบเนาะ
เออ มามามาที่บังให้ที่บังให้ที่บังให้
เปิดแฟลชเลยนะ
เปิดบ่ได้
โอ้
มันจะผ่านบ่ผ่าน
เอาซีบมึง
ขออนุญาต
เอา
แต่เขา
เด้อ
บ่วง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 
ว่ามันอยากจาง
ขออนุญาตเด้อที่ทุกคน
เขาว่ามันอยากจาง
อืมพ่อพ่อ
พ่อบ่
พอแล้วบ่
เพิ่มน้ำน้ำตาลนิดนึงอย่าใส่หลาย
เออน้ำตาล
ซีมที่
เลย
หน่อยหนึง
บ่เฮ็ดก็ซีมที่
ใส่นิดนึงเอาซีบซีบซีบเทเท
เพราะว่ามันมันเครื่องหลาย อืม
อันนี้ไง
ซีบเถอะ
เออ
ไอ้ปู่สายป่านมา
พอพอพอ
มาซีกเนาะพี่ดอก
เพิ่มผงนัวอีกนิดนึง
ของนวดเนาะ
เออผงนัวนิดนึง โอเคเลยผ่านผ่านสุดยอดบ่
นี่ใส่ไปน้อยหลายมันแสบเคล็ดลับ
เอออันนี้แหละคือมันแสบสู้รสตั้งแต่ว่าสู้รสแต่ใส่ตัวนี้มันสิสู้รสหรือมากแล้วแสบโอเคโอเคผ่านได้ซ้ำนี่
สู้แบบ ลักษณะแบบยาสู้กำลังอย่างเงี้ยเนาะ
บ่ใส่น้ำอีกเนาะ
อืม
โอเค
อันนั้นมันสู้รส
ตักใส่จาน
เดี๋ยวได้การ
โอเค
เลยพวกหอมด้วย
ได้การผ่านแล้วผ่านแล้ว
อ่านแล้วเนาะ
จบจบจบ
ตักใส่จานเลยพวกหอมด้วย
มันกับเครื่องเฮ็ดเนื้องัวเนื้อควายนี่แหละพวกเขาเจ้ากินเขาเจ้าก็มักผู้บ่กินก็บ่เคยกินเขาเจ้าก็สิบ่กินคือซุมผู้หญิงเขาเจ้าบ่เคยกินเขาเจ้าก็บ่กิน
เออ จ้ะ
โทรศัพท์ไป
จ้ะ
คือซุมผู้ชายเขาเจ้ากินเบิดนั่นแหละบ่เป็นหยังผ่านผ่านผ่าน
เอา ตักใส่จานเลยพวกหอมด้วย
ผ่าน
อืมอืม
เอา
ปลา
เดี๋ยว
มามา
ขนาดคนเฮ็ดเองก็ยังบ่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 กล้ากินนั่นนี่
เป็นได้แล้วเหรอ
โอกาสกิน
มันแดงหลาย
กินมันมันมันสดสดๆเนาะมันบ่ดีเนาะ
นี่นี่พวกนี่ดิ
เออแมน
เลือดเลือดสดสดๆเนาะ
เลือดเลือดสดสด
แมน
แม่
บ่คือเลือดอยู่ไทยแล้วเขาปนน้ำน้ำไหนเดือดไทย
โอ้ยเลือดเขาบ่ได้ตี
เออ
ตะไคร้เฮาสิ
อันนี้เขาเลือดกล้ามเขามาขัดอันนี้เอาขัดมันสิไข่เอา
มาให้ดอนบวงกู
แซ่บแซ่บ
โอเคเอา
บวงบวงบวง
เอาพี่มาอยู่มาเบิ่งมาเพียอันพี่โอ้
ก็ข้างในร้อนใจอะ
โอ้ทางนี้มา
มาเพียข้างเนาะ
มันโหดเลยสือเปียกับสือเนี่ย
มาเพียกับลาบเดือดเอ้า
ใช้เอาจานมา
ตักใส่จานเลยกับมาห้อยนี่
อืม
ตักโลดตักไปโลด
เอามาบักพริกกับขัวมาสิปู
บาชากลผู้นี้
เอาถ่ายเบิ่งก่อนสิ
ได้บ่ล่ะ
ไปเด็ดหอม ได้อยู่ดอกมั้งได้อยู่แต่ว่า
เอา
อ่ะ
มาสิปูแล้วไปแหลกสำเร็จเลย
โอ้ อาจารย์มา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 จากสามจาน
สามจานก่อน
เอาสามจาน
แต่โดนมาลายเลย
มันได้อีกบ่นี่บ่เป็นจานตัวนี้อาจารย์
นี่ตัวนี้จานสีขาว
แดงคักเลย
เครื่องปรุงอันเดียวกันเนาะ
อืมแบบเก้าเนี่ยเขาเป็นต่างแตะใส่เดือด
กินมาไหม
อ่ะเห็ดเบนๆออกบ่
กินมาเด็ด
สิแม่
อบแล้วบ่
เขาขัวมาคักกับบ่
มันแรงครับ
แบบว่าบ้านบ้านเฮาเห็นก็แบบว่าโอ้โหเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นมาสิมันแซ่บๆเพิ่นว่า
แม่นบอก
อะ
บ่บ่
พอเรามาสิมาแซ่บๆแล้ววะ
เออ
อันนั้นบ่พวกตามเพื่อนยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจำเดี๋ยว
เอาให้เรากินก่อนบ่
เอาเดือด
เอาใส่กินก่อน
เลือดเลือดแผลเลย
เดือดปนเขาเดือด
เลือดบ่ได้ปนน้ำเนี่ย
เขาเดือดตลาด
อู้สุดยอดพักเลยนะหนูสิมึงเดี๋ยวสิมึง
แทบเบิดนะ
เออสมมติอะ
อืม
อันนี้ก็ใส่เดือดหนึ่งบนอ๋อ
บ่บ่ไปใส่
ตัวนี้มาเพียตัวนี้
มันสิ
มาเพียนี่มันละมันอยากลายโพดเลยมันสิบ่เบิดโอ้สิมึง
เนี่ย อืมแซ่บเลย
แซ่บเหรอสีมือเนาะ
แต่มันหอมด้วยเออหอมด้วย
ว้า
อย่าโหยได้พ่อ
มีใส่ปลาแดกเอาเนาะมันถึงหอมดอนนี่
เขาต้องมีกระเทียมแบบนั้นเนาะ
โอ้ แม่นดุดดุดมันบืนเอ้ยอยากได้กล่องละอยากได้กล่องนะแม่ละ
นัวเป็นนัวเบิด
เป็นนัวเบิดบ่เอามาอีกแม่เป็นนัว
นะ
กูกาวนั่นแดงแดงมันจะปะ
เออก็เป็นตะกินแน่
อืมก็งามมันจะมึงดิ
พี่น้องสามจานเนาะยังก่อย
เอา
มาแล้วอันนี้คือมาเพียเนาะพี่น้อง
มาเพียแบะ
มาเพียบานเฮาแบบ
เบิ่งสิซีมเด้อ
บ่ใส่เลือด
ตัวจะเฮ็ดมันใส่เลือดเนาะ
เอออันแบบนี้นี่สูตรลาวแบบเลือดบางอย่างนี่แบบสูตรทางไทย
อืม
เฮ็ดเจียวกินกันยังเหลือใจ
กินไปอื่นเนาะ
ข้าอยู่บ่
ดมแล้ว
เดี๋ยวบ่พ่อว่านัวทำ
เซ่มึงซะจ้ะ
พ่อว่านัวทำ
ข่อยกินกลางเด้อ
ใส่ปลาแดกอีกว่าเลยนั่นแหละหรือว่าเอาเกลือเอาเกลือใส่เอาบ่
สำหรับข่อยเห็นพ่อ
พอแล้ว
ขอกินจานไหม
บ่ซื้อมั้งแม่
รีบบ่
ไปแม่หาจาน
เออบ่ใส่ปลาแดกอีกบ่หรือว่าเอาเกลือใส่เนาะ
ใจ
เอาแต่ว่าจังไดอะนวดหรือว่าบ่นวด
เจ้าของบ้าจางมันเข้ม
กินได้จำเนี่ย
อืมได้กันตัก
ลืมซิมเลือดบางอย่างห้ามบ่ได้ใส่บีเทียม
ได้กันตัก มีบ่มีเทียมมาใส่นี่
มีบ่บีเทียม
มี
เอามิ
บ่ได้
เอามาจิตใจมา
มีก็บ่ใส่เลือดบางอย่างมันคมๆหน่อยหนึ่งคักแล้วฮะเออ
เนาะ
นี่เอามาใส่นี่
เขาใส่บีเทียมนี่
เออ
นี่เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่
เอามาก่อยไหมเป็นยังวะ
โอ้
มานะสาวนะ
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
ย่อไปให้ขัง
บ่จะได้ย่อบ่ทันอันนี้ซะ
ได้บ่
ท่านเลยเติม
อืม
บ่มาสิใส่เอาแม่นจะว่าแม่มีเทียม
อืมแม่
มีหม่ำด้วยเนี่ยอาจจะแม่น
เอาเลือดมาคนใหม่เป็นยังวะ
พ่อนะดอน
อืม
พ่อแล้วพ่อแล้วตัวนั้นมันแสบเลย
เอาไว้ใส่มาเพียมืออื่น
เอาเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่งกินยายแซมเพิ่นซีมลาบเลือดลาบเลือดเนาะลาบเลือดซีมือขอได้พอเครื่องซีมมึง
ถ้าบ่แซ่บกูหายเด้อ
ฮะ
ถ้าบ่แซ่บกูหาย
ว้ายบ่ได้ได้บ่ได้บ่ได้ให้บ่ได้
นี่นี่นี่
เอาซีมซีมพอ
หายบ่ได้
ซีมซีม
เรียบแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
พาหน่อยเนาะอันนี้พอแล้วซีม
ใส่เป็นนัวหลายแซ่บหลายกูว่ามึงได้เถื่อน่ะมึงบ่จื้อบ่
ฮะ คอยใส่เป็นนวดในลายที่ว่าแซ่บโลดเนาะ
โอ้หาแซ่บโลด
สูตรจ้ะเนาะโอเค
แต่แล้วแซ่บหลายแป้งนัวนี่บ่ใส่แต่มาเขาก็ได้ใส่เบิดผงชูรสนี่นะพี่
เออ เออ
ผมบ่ใส่เลย
เอาเอาไปยังลาบเลือดอันนั้นทางผู้หญิงเพิ่นเพิ่นกินอยู่บ่เพิ่นบ่กินนะหั่นเอามาพี่เบิร์ดลาบเลือดหั่นเอามาพี่เบิร์ดลาบเลือดลาบแว่เอามาพี่เบิร์ดบ่เพิ่นบ่กิน
ใส่หลายเดือนมาบ่
นี่เด้นี่นี่นี่
นี่บ่
มันมีสามจานนะ
สามจานแต่ว่า
ลาบเลือดนะหน่อย เพิ่นบ่กินนะลาบเลือดหั่น
ไปกินโอ้แต่กูกินผู้เดียวกู
โอ้ยดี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 
ง่ายแล้วก็ให้แต่ข่อยเนาะ
ก่อยผ่านก่อยผ่านผ่านบ้านนะนี่ เออผ่านบ้าน
อย่านะจังหน่อยบ่ในกูสิตายแล้วกูเอาซอยกูได้ดิ
ฮะ มันบ่ตายนะโอ้ยเมาสำไรก็บ่ตายหรอก
บ่ตายก็คงเป็นบ้า
เออเลือดเลือดเอาเอาพอเกิงสิมึง
มันเป็นตาแซ่บอยู่หรอกกู
สีมือขอได้นี่
คำบ่แซ่บกูหายเด้อ
ฮะ
บ่แซ่บกูหาย
เดือดพะนะ
บ่เป็นตาแซ่บอยู่
เออ เดือดอยู่พี่กับมี่เออ
เลยมาที่กล่องมาทางพื้นที่โคกละลาย
เออจังหน่อยจังหน่อย
แล้วคือเป็นจีหายไหม
บ่ให้ขึ้นอันนี้อ่าเด้อ
แม่ไปเลย
สองสามพี่
แซ่บแซ่บ
ปอบปะนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ปอบปะนี่
สุดยอด
เสร็จปากก็ได้เลือดเต็มอยู่หั่น
กูว่าสุดยอดแซ่บ
เออหักอยู่
กูมักจังซี่ล่ะ
อืม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดียวกันหั่นว่า
สาวบ๊อบบ่วงมาอีกแล้ว
เอาเบิ้งลุงบงลาบเลือดคอยนะซิมลาบเลือดคอยเนี่ย
แล้วมาเขียนหน่อยเนาะ
เออ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
เดียวกัน
ลาบเลือดคอยนี่นะซิมลาบเลือดคอยแน่ลุงบง
เราเลือดคอย
ลาเดือดแบ้จะมาลาเดือดมึง
เออเนาะ
เอาเลยไปมาแล้วแล้วคอย
ลาบเลือดแว่แม่นครบเล่าไหล
เอาเป็นเดียดคอยเดียด้แม่
โอ
ครับครับ
บ่ทันได้หอดดีแถวคักๆก่อนนะ
เอาแล้วกลืนไปครึ่งหนึ่ง
นี่นะพี่น้องบรรยากาศอ้าว
อย่าให้จางเลยกินบ่ได้เนาะ
ฮะ
อย่าให้จางเลยกินบ่ได้
เออ
เดี๋ยวนี่สุกนี่นี่
เออ เออตัวนี้มาพี่อะแบบ แบบฟังเล่าวตัวนี้
ตัวตัวนี้ครับตัวนี้ตัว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 สุกนี่วะ
เขาว่าผู้ชายคนไหนอยาก
บอดิฟคือกันตัวนี้
นี่ก็ทุกข์คือกัน
มันสุกไงนะเผาเผาแหวะมันแบบว่ามันสุกแล้วเนื้อมันเหรอเอออ่ะตัวนั้นไม่ได้ใส่เลือดซื่อๆมันแดง
ตอนคือลงมาทางนี้ตัวนี้เขาเย็น
เอามา
ได้พอมัน
เขาเย็นเขาเย็นให้พ่อมากิน
โอเคเอา
มาทางนั้นเด้อ
ใส่เอากัน
เอา
เอาเอาเอาไป
อ่า
อืม
อันนี้เขาเย็นเขาเย็นเขาเย็นให้สำรานใช่สำรานใช่หมอลำสำรานใช่นี่
อืม
บ่แบ่งก็ได้เอาเอาน้ำข่อยพี่
เอาตัวนั้นบ่
เออเพิ่นบ่เอาน้ำ
พี่นะพี่เออ
เขาเย็นออกก็พี่ลุกเขาเย็นบ่
ฮะ
พี่เขาเย็นบ่
เอาเอาไป
อันนี้เขาเย็นให้พ่อมันให้พ่อมันกินเขาเย็น
เขาเย็นออกมา โง่เขาบ่กินเขาเย็น
ได้พอหน่อยเนาะ
เขาฮอดเบิดหันแหละ
แบ่ง
อืม
แบ่งลาบเลือดนะ
อ่า
บ่แซ่บไอ้ซอสมันแต่มันยังเกิดมาใหม่ๆเนาะบ่แซ่บหัวควันน้ำเอาเลยเนาะ
เอาพ่อถอมักย่องว่าเขาเย็นกับพวกพากันกิน
เอาน้อยเข่าฮะ
โอ้เขา
อันไหนไปได้หน่อย
โอ
หลายเลยครับ
้